FC คอมเมนต์มาว่าอยากมาเป็นเมียคนที่สี่ของเจ้าอีกจะสิเอาบ่
เอาอะไรฮะฮับมาน่ะ
ฮับบ่
โดย
เออ
คนเป็นจังไรน่ะ
เพิ่นว่าอย่ามาเป็นเมียคนที่สี่ของเจ้าอีกเจ้ายังสิฮับบ่
โอ้ ฮับมาแล้วนางเอ้ย
เอาโลดเอาโลดไปสินี่ป้าเจ้า
เออ เอาบาดนี้
เออบ่ได้ฮับมานะกอลิน
ฮะ
บ่ได้ฮับหรอก
บ่ได้ฮับบ่
โดย
บ่เมียเจ้าหายล่ะ
เที่ยงมาถามแม่สินี่ปะรับแม่น่ะ
เมียจะเมื่อทางพูนแล้วพูน
เมื่อเจ้ามาเสียงมาถาม
ก็เป็นน้ำเจ้าเองอะแน่เจ้าว่าจะสิฮับเนาะ
มาถามดูอะไร
ผมก็เมื่อก่อนซะ
โดย
สามผัวเมียนี่พากันเฮ็ดหยังอีกเด้นี่
อีขี้กระเดือน
พากันเฮ็ดหยัง ฮะ
ทางยา
ทั้งหญ้า
ได้
เออ
ทางยาได้ยังมัน
เมียเจ้าเฮ็ดหยังล่ะ
เออเพิ่นแม่นขึ้น
เออต้นนักๆเพราะว่าให้เมียเฮ็ดเนาะ
มีเฮาเฮ็ดได้นี่มันสองคนเฮาได้
อืม
น่าคือโดนหนักเลย นี่เจ้าสินี่
เออ
ไปเลย อย่าหัวน่ะเพิ่นมา
เออ ทางหญ้าตอนน่ะเฮือนเนาะมันเออมันน่ะมันหกไร่เพราะทางเนี่ยถอน
โดย ทางเลย อันนั้นนั่งอันนั้นจะเอามาใช้ก่อนนะ
ฮะ
อันก็แกงใน
โอ้ข่อยลืมเลยเด้อหั่น
แกงในอันเดียวก็แม่หยาดคัดอีกมันตอนนั้นก็ได้
บ่
ได้
เออเออเออเธอน่าจะมาให้อีกเด้อ
ได้
อืม
แกงในดักขาดนะเอ้ย
หยาดคักหยาดแน่เนาะ
เพิ่นหยาดไปดม
ฮะ
ยังแกงไปดมเพิ่น
อย่าไปดม
โดย
ตายแล้
เอากันนะ
ว เออ
หกทีนะเอ้ย
อืม คน
แกงในอยากได้
แป้งดีแล้วบ่เหือนนี่บ่
ยังตะกันได้อยู่ตอนนี้
อืม
เออหก
เออเออ
คน นี่
ทำไมโดนนั่นน่ะเอ้ย เพิ่นอยากขี่กระเดือนแม่เฮา
เฮ้ยขี้กระเดือน
ได้อยากใช้เดือนเลยเพิ่น
เออ เออสูบยาก็บ่มีควันเนาะ
อย่าหมด อย่าหมดแล้ว
ยังแหละ
เพิ่นตะขี่กระเดือน
เออ
เจ้าขึ้นได้ไหมน่ะ
กี่เดือนตัวใหญ่เนาะ
จ้องขึ้นแม่สิห้ามไปถอก
เพิ่นให้เฮาโจง ไปนั่นน่ะจบไหม จบเลยน่ะ
จมแล้วแหละ
เออ นี่นางมันบ่อยากอยู่
เออ
จ้องขึ้นมาเลยก็ได้
เออเออ ไปน่ะหัว อายุไปทางนั้นตีอยู่ทะเลนั่นนี่ก็ยังอยู่ เอ้ย
<laughs> ทุกคนเลย
โย่ก็บ่เป็น
เออ
กระพัว จักลายนะมัน
เออ
เดี๋ยวขึ้น
เฮ้ย อันนี้เราหยอกพ่วนจบแล้วจบอีก
อืม <laughs>
แต่ว่ามันต้องสแต็กเมียเขา ไป จักลายนะมัน
อืม
อันนั้นมันจะไว้นานจะไม่จบอีกวัน โอ้วุ่น
เจ้าไม่ไหวใช่จ้ะ
วุ่นหน่อยโนนวุ่นเอ้ยหนัก
เออ ว่าตันทางบ่ได้จบอีก
เพชรยากอะไรเพื่อน
เออ
มันเป็นตาสแต็ก
ไม่เจ้าแล้วเจ้า
ได้ก็ห้าเลย เขาจะได้อันนั้นนะเออเห็ดอันนั้นฮะ ฮะ ได้
เออเออ เฮ้เฮ้สู้สิคืนบ่ให้เมียให้เมียอยู่บ่บัดนี้ เออ
เอ้ยนางเห็นตียูนั่นน่ะ
เอออยู่ปัวว่าให้อยู่ อืม
ไอ้นางยังไม่พูด
เออ
อีนางมันอยู่บ่ได้นางบ่ขึ้นอ่ะเลย เอาแบกก็ได้
ฮะ
เอาแบกก่อน
เอา ว่าสิขายกินดองบ่ขายเทื่อเนาะ
โอ้ย บ่ต้องเล่นอันนั้นนางเอ้ย
แบกไว้แล้วเอามาดิ
แม่เจ้า เออแล้วสิขายกินดองเจ้า
เพิ่นสิขายกินดองเมียใหม่เพิ่น
เออสิขายกินดองเมียใหม่เพิ่นเมียใหม่ก็บ่มาจักเทื่อ
เป็นน้องท่านมาน่ะเออ
เออ
มาทำไม
อืม คนเลย เรือนใหม่เพิ่นก็ทาละแป้ง เรือนเพิ่นตัวมันหักมันเพเนาะทุกคนเนาะ เมียเพิ่นดูเด้อ
โอ้ย อันนั้นพอใช้กันได้เมียตัวเป็นปู
เอาทาง
เออ
เป็นใส่เฮาเด่นเป็นเก้งเด่น
เออเพิ่นแจ้งบ่เดี๋ยวนี้
ได้
เออ
เป็นใส่แต่เฮาเด่น
เออ
บอก FC ว่าอันคันพ่อบ่เฮ็ดนะป้าเพิ่นว่าใส่เฮาบัดนี้
เออก็พวกบ่เฮ็ดละปะ เจ้าก็เลยเฮ็ดเนาะบัดนี้เนาะ
เมื่อคืนนี้เพิ่นจะใช้ส่งเมื่อคืน
ฮะ
เพิ่นจะใช้ส่งเมื่อคืนนี้
เจ้าให้เหี่ยส่ง
ได้
เป็นได้ซิบ่เหี่ยสิส่ง
อันโอ้ก็ปวดเหนียวหนักเลย
ฮะ เออ มึงทุกคนเลยละมึงละเป็นเหี่ยว เหี่ยวรีบอ่ะ
เออปวดเหนียว
<laughs> โอ้ย
โอ้ยตกออกน้ำแล้วเออ
โอ้ยทุกคนเอ้ยสั่งเฮ็ดลายเนาะ
เกลือหมูนำเด้อ
เอ้ยใส่เฮาใส่เอาใส่เอานะ
เออ
เกลือได้ไหมหมูหั่นน่ะ
เกลือแล้วนะ
เอ
อืม้
ย เฮา เออเฮา บ่ได้เฮ็ดแนวนี้มาเฮา
เป็นได
บ่ได้
เออ
ใคร
เอาผู้ใดล่ะฮะ
อันนั้นมักเท้าอันนั้น
บักเท้า ปบเนาะว่าเฮ็ดเกาะนี่ปบแล้วเนาะ
เฮ้ยเคิน
เออ
ได้ มีเฮามีแต่ใส่แต่เฮาเดี๋ยวนี้
บ่
ได้
หันจะเอาไก่ไปส่งให้พ่อเฒ่าในเด้อ
เออ
ใช่ใส่เอาใส่เอา
อืม
อุกใจนะเอ้ย เพิ่น
นั่นน่ะแหละเนาะเจ้าอยากได้หลายคน
อยากได้หลายเลยแต่ว่าเพิ่นใช้เฮา
หันไปทางยาอยู่หันแน่มักโหกมัน
อืม
ทางให้มันแล้วเด้อ แล้วว่าให้กินข้าว
เออ
เอาโอ้บ่ได้กินข้าวรถมาแล้ว
เออเมียเจ้าเก่งเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดยเพิ่นเก่งเดี๋ยวนี้
เออใส่เอาใส่เอาเนาะ
โดย
เออ
เพิ่นเก่งเดี๋ยวนี้เก่งกับเฮาเลย
อืม
จะเฮาสิเตะเพิ่นกันหน่อย
อืม
บ่ได้สนเฮา
บ่
ใส่เฮาหลายเตะเลยเนาะ
แล้วย้านบ่เจ้าย้านอยู่บ่
บ่ย่าน
บ่
เด้เมื่อคืนนี่พอดีเต้จินคุ้มตาดำ
บ่เออ
เตะแล้วตะกี้ เขาจับขาเพิ่นเพิ่นก็ยันหน้าเฮาเพิ่นน่ะ
เออจับเฮ็ดหยังล่ะ
ก็จับแล้วก็อยากจับ เพิ่นก็ยันโลดเพิ่น
เออ อืม
เฮาโอ้เดี๋ยวนี้เพิ่นเก่งกับเฮาเดี๋ยวนี้
ทางไว้ไว้แม่ยาหันมันสิบ่แล้วฮะ
เออ เออเอา
ทางยาแล้วเอาพัดลมไปแป้งแน่
ทาง อืม
<laughs> ตาก็ดังเอ้ยยันเมียให้นอนนำ
เออเออเอาทาง
เบิ่งพัดลมก็ได้
<laughs>
เอาไปแป้งแน่เด้อนี่
เออนะเอ้ย
อืม
ก็ได้แม่นางหมู
หอยก็บ่มีฮะ
เออ
ทางยันเมียให้นอนนำ
เออเออทาง
จักเป็นจังได
เออทุกคนเลย
เดี๋ยวนี้หันบ่ได้จอดแจ้งเดี๋ยวนี้
เป็นได
เพิ่นตีเอาตีเอา
ปะเตียว
โอ้ย
เพิ่นบ่ไหวแล้วเนาะ
โอ้ยมันบ่ไหวเพิ่นแน่มันยังได้เมียใหม่
หัน ไปคืนน้ำมะกล้วยมานี่เด้อสิห่อกระต้มฮะ
เออ
เอ้ย ใส่เอาใส่เอา
ไปคืนแล้วล่ะ
อืม
มึงเหมียวไปท้ายมึงเหมียวเพิ่นเว้าหั่น
อืม
เออบ่เป็นตาสแตก
แล้วก็ตัดไปต้องมานำเด้อ สิห่อกระต้ม
อืม
ใส่เอาใส่เอาเฮาจักสิไปทางไหนเฮา
จะสิเฮ็ดหยังก่อนบัด
จักสิไปทางใดก่อนนะเอ้ยเฮาอุกใจเดี๋ยวนี้
เนาะ
โดย
เออเอาทาง
แป้งพัดลมก่อน
ก็คันกลเลยนะเอ้ย
อืม
ยืนไปยืนมากับคันก้นเดี๋ยวเออ
อืมว้า เมียเจ้านั่งหัวควนอยู่ฮะ
มันหัวเลยเพิ่นไม่ได้มันจะหัว
เออ
อันเมื่อคืนนี้เพิ่นฮ้องเพลงเพิ่นคืน
เพิ่นออกเพลง
ได้
ฮ้องแนวใดล่ะ
ถามเพิ่นเพิ่นฮ้องเพลง
บ่เจ้าอยากฮ้องให้ฟังเบิ่งฮ้องแนวใด
เออเออเออเพิ่นฮ้อง
ฮ้องนั่นน่ะ
ได้
เอ
เอ้ยเฮาหลักไหลมันคืน
อ อืม
จักก็เป็นหยังเพิ่นฮ้องเพลงมันชินเลย
เจ้าเฮ็ดแนวใดล่ะ
มันชินแล้วฮ้องเพลงโลดเพิ่น
บ่
ได้
เออ
นางมาแล้วแม่นางมาเข้ากองพี่นะ
เป็นจั่งใดเมื่อคืนนี่ผัวเจ้าว่าจะฮ้องเพลงบ่ ฮ้องแนวใดล่ะ
จะห้องอะไร บ่จ้า
เพิ่นบ่จื้อดอกเพิ่น
อ๋อ
มันชินละห้องโลดเพิ่น
เออ
เอาอุกใจนะเพิ่น มันสิน้อยสิใหญ่ก็ห้องเพิ่นเอ้ยจากลายนะเพิ่น
อืม หมูจะยางแห้งแล้วเด้
เออจับแล้วสิเกลือ
เออ
แล้วปลามันออกมา
โอ้
อืม
เฮาไม่ได้ชอบ เออ
เอาเฮ็ดเวียกจะต่อซะ
ไผ น้อย
เออ เดี๋ยวมื้อหน้าเขามาหาใหม่เด้อ
น้อย